คือทรัมป์เนี่ยเขามีการไปบ่นในทำนองที่บอกว่าเขารู้สึกว่าไม่อยากจะขึ้นภาษีมากไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะด้านหนึ่งมันทำให้คนไม่จับจ่ายซื้อข้าวซื้อของกัน ก็แน่นอนครับกำแพงภาษีของทรัมป์มีผลทำให้ราคาสินค้าในสหรัฐมันเร่งตัวเพิ่มสูงขึ้น คนก็ไม่ซื้อของอยู่แล้วฮะ หรือมีการตุนเอาไว้ก่อนหน้านี้ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดของมันแพงมากก็ไม่ซื้อครับ แล้วทรัมป์เนี่ยพูดถึงขนาดที่บอกว่ามีแนวคิดด้วยนะ ว่าอาจจะปรับลดภาษีก็ได้ เพื่อจะทำให้คนเนี่ยกลับมาจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วทรัมป์ก็ยังมีการอ้างอีกว่าจีนเนี่ยมีการติดต่อมาหาหลายครั้ง แล้วโดยส่วนตัวของทรัมป์ก็เชื่อมั่นด้วย ว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงการค้ากับจีนได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณบวกมากๆจากการให้สัมภาษณ์ของทรัมป์ล่าสุด แล้วก็ไปมีผลต่อตลาดหุ้นหลายๆตลาด โดยเฉพาะตลาดไหนที่มีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกเยอะๆอยู่เนี่ยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอดูด้วยว่าท่าทีของจีนจะว่ายังไง เพราะหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกัน นึกภาพไม่ออกเลยว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยจะจุดเริ่มต้นของการเจรจา จะมาเจรจาหาแนวร่วมหาจุดร่วมกันได้ยังไง เพราะทุกๆจุดเหมือนจะเห็นต่างกันหมดเลยเนี่ย เอาเพียงแค่ว่าณภาษีปัจจุบันนี้ที่มีการตอบโต้กันไปมา แล้วกำแพงภาษีที่ตั้งใส่กันอยู่เนี่ยนะครับ สหรัฐเก็บภาษีรวมจากสินค้านำเข้าของจีนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางรายการสูงกว่านั้น บางรายการไปแตะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันจีนก็มีการตั้งกำแพงภาษีกับสหรัฐ สินค้านำเข้าจากสหรัฐแล้วเข้ามาที่จีนเนี่ยจะโดนจัดเก็บภาษีอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขนี้เชื่อได้เลยครับ มันจะเป็นเพดานแล้วครับ จะไม่มีการเก็บที่มันสูงกว่านี้แน่นอนครับ เพราะดูเหมือนว่าซุ้มเสียงทั้งสองฝ่ายตรงกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสียงของทรัมป์ที่บอกว่าคงไม่ขึ้นภาษีไปมากกว่านี้ แต่อาจจะปรับลดลงซะด้วยซ้ำ ไม่ว่าเป็นเสียงของจีนที่ยืนยันเหมือนกัน ก็จะเพิกเฉยกับสหรัฐแล้ว ต่อให้สหรัฐมีการขึ้นภาษีไปมากกว่านี้ก็ตามที เพราะเชื่อมั่นได้เลยว่ากำแพงภาษีณขณะนี้ที่จีนคิดอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าตัวไหนที่ส่งออกจากสหรัฐแล้วนำเข้ามาที่จีนเนี่ยยังไงก็ขายไม่ได้ ถ้าเจอกำแพงภาษีปาเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ